ระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องของความรักการค้ำประกันหุ้นส่วนสัญญาเนี่ยลงนามให้สัตยาบันอะไรก็ตามต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นผมว่ามีปัญหาควรระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแต่มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณดูแล้วตุ๊บปั๊บตุ๊บใครที่อยากมีลูกรอบนี้ลูกมาเรื่องของเงินทองเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีถึงรอบนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยวันนี้อาจารย์ใส่เสื้อสีชมพูก็ใส่สีต้อนรับปีใหม่นะครับเนื่องจากว่าจะพยากรณ์ภาพรวมของดวงดาวนะครับปี 2566 นะครับเราจะค่อยๆไล่ทีละดวงก่อนเลยนะครับ ดวงอาทิตย์นะครับก็เดินปกติทั่วไปนะครับดาวจันทร์ดาวอังคารก็ยังถือว่าโคจรปกติตลอดทั้งปีนะครับแต่เริ่มจากดาวพระพุธนะครับช่วงกลางปีจะมีปัญหาสักนิดหน่อยนะครับเขาจะเดินเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับตั้งแต่ 23 กรกฎาคมนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรกับราชาโชคแต่เขาจะอยู่ราศีนี้ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับจะเกิดการพักมนเสิร์ตนะครับพอวันที่ 23 กรกฎาคมเขาเดินหน้าเป็นปกติแต่พอ 11 สิงหาดวงดาวเริ่มพักหรือว่าเดินถอยหลังนะครับยังอยู่ที่ราศีเดิมไม่ได้ไปไหนแล้วเขาก็ค่อยขยับเดินหน้าต่อในวันที่ 2 กันยายนนะครับค่อยๆขยับเดินหน้าเป็นปกติแล้วก็ไปหลุดพ้นอีกทีคือวันที่ 28 กันยายนนะครับค่อยมาเข้าสู่ราศีกันเป็นเกษตรกับเป็นอุดนั่นแปลว่าในช่วง 2 เดือนนะครับดาวพระพุธจะโคจรมีปัญหาแล้วก็อีกทีหนึ่งคือดาวพระพุธจะโคจรช่วงปลายปีนะครับก็คือตั้งแต่ 4 ธันวานะครับพอเขาอยู่ที่ราศีธนูนะครับแล้วเขาจะเริ่มเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะครับก็ยาวถึงสิ้นปีอันนี้จุดหนึ่งนะครับต่อมาดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งราชาโชคที่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนหลายคนก็คงจะมองว่าเอ๊ะมันยังดีแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรถอยหลังยาวถึงสิ้นปีเลยนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยแต่ยังไม่ได้ข้ามราศียังอยู่ที่เมษเหมือนเดิมตามมาด้วยดาวพระพุธนะครับไม่น้อยหน้าเริ่มจากนะครับเดินเป็นจังหวะจากโคนปกติแต่พอช่วงวันที่ 30 พฤษภาเขาก็เข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคหลังจากนั้นเขาก็ขยับเข้ามานะครับวันที่ 30 มิถุนายน 1 เดือนก็เข้ามาสู่ราศีสิงห์ดูเหมือนเป็นปกติแต่มันมีแต่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาก็จะเริ่มเดินโคจรนะครับถอยหลังพักมนเสิร์ตอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังเดินหน้าถอยหลังยึกยักไปอยู่แล้วเขาก็จะสวิงถอยหลังไป ในวันที่ 27 นะครับสิงหาคมก็จะถอยหลังจากราศีสิงห์ไปสู่ราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกทีนะครับเขาก็เดินถอยหลังเป็นแบบนี้แล้วก็สักพักก็จะมนแล้วก็เสิร์ชเดินหน้ามาอีกทีพอจะข้ามราศีอีกทีก็ 28 กันยายนนั่นแปลว่ามีช่วงสวิงนะครับตั้งแต่เดือน 6 จนถึงเดือน 9 เนี่ยเขายังคงอยู่ที่ 2 ราศีนี้แต่เขาก็จะค่อยๆเดินปกติไปนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนเนี่ยเขาก็จะเดินเป็นปกติไปข้ามราศีอีกทีหนึ่งก็คือช่วงของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 เป็นนิดแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้จนถึงสิ้นปีนะครับอันนี้ก็จะสวิงหน่อยหนึ่งตามมาด้วยดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวดวงใหญ่ที่หลายคนรอคอยนะครับก็ดาวดวงนี้เนี่ยเขาก็จะค่อยๆขยับโยกนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเมื่อเขาเดินพ้นจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 2566 แต่ดาวพระเสาร์ก็ไม่น้อยหน้าพอวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ดาวพระเสาร์เดินโคจรถอยหลังอีกแล้วนะครับก็เดินถอยไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมพอ 23 ตุลาคมปุ๊บดาวพระเสาร์ถึงจะเดินหน้าปกตินะครับอันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันเรียกว่ามีดาวโคจรเสียหายอยู่นะครับค่อนข้างจะหลายดวงคือดาวพฤหัสนะครับดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์โอก็หนักเอาการนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ดาวของพระราหูเดินโคจรเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคมนะครับอันนี้ก็เดินเป็นปกติอีกดาวหนึ่งคือดาวพระเกตอันนี้ก็ย้ายราศีเดินเป็นปกติไปนะครับเขาก็จะค่อยๆขยับเริ่มตั้งแต่ตุลนะครับแล้วก็ค่อยมากันมาสิงห์แล้วก็เรียกว่าใน 12 ปีนี้เขาก็โดดไปเมษนะครับเขาก็ค่อยๆเดิน 6 ราศีเป็นปกติของเขาแต่มาถึงดาวดวงสุดท้ายคือหมายเลข0หรือมฤตยูไม่พูดถึงเลยไม่ได้จัดว่าเป็นดาวดวงใหญ่นะครับใช้เวลานาน 7 ปีกว่าจะเดินรอบนี้เดินหน้านะครับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมนะครับ 2566 เขาเดินโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภหลายคนก็บอกโอเคและราศีนี้ค่อยๆขยับบางคนก็พ้นเคราะห์บางคนก็โดนอันนี้สุดแท้แล้วแต่ดาวมฤตยูครับเรียกว่าตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2566 เขาก็เดินโคจรถอยหลังพักราศีที่พฤษภเหมือนกันเรียกได้ว่านะครับดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวมฤตยู5ดวงเนี่ยเสียนะครับเดินพักบนเสิร์ชอ้วกอยู่เหมือนกันนะครับไอ้ดาวที่ไม่โดนเลยก็มีดาวอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับราหูแล้วก็พระเกตเรียกว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะสวิงกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือในมุมกว้างบทสรุปภาพรวมของปี 2566 ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีสิงห์ในปี 2566 นะครับภาพรวมเนี่ยผมว่ามุมดีก็มีนะครับมุมร้ายก็ยังคงไม่พ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ต้องอดทนนิดนึงเพราะที่ผ่านมาดาวพฤหัสก็มรณะผู้หลักผู้ใหญ่ก็รู้แล้วแต่อาจจะส่งผลมีปัญหาแต่รอบนี้นะครับดาวพฤหัสเข้าสู่มุมสุภะ มันก็ถือว่าเป็นไปในจอทิศทางที่ดีขึ้นแต่ยังมีเรื่องของความรักเนี่ยโอ้โหผมว่าอ้วกนิดนึงนะครับดีไม่ดีปีนี้ผมว่าคุณต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผมจะเริ่มให้จากเรื่องของความรักก่อนเลยนะครับพอวันที่1นะครับมีนาเนี่ยดาวเสาร์นะครับเขาโคจรมาเล็งดวงชะตาอันนี้เนี่ยเรียกว่ารับไม้ต่อจากราศีกรกฎเลยนะครับเพราะในหลักการพยากรณ์เขาจะมีคำก่อนนะครับเขาบอกว่าเสาเพ่งเล็งรักว่าแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11แท้แก่ราหูเล่านี่ตรงนี้จุดนี้นะครับ2ปีดาวเสาร์เล็งดวงชะตาของท่านต้องอดทนเรื่องของนะครับคู่ครองหรือคนรักสักหน่อยยิ่งถ้าใครลงมาชนค้ำประกันผมบอกเลยงดค้ำประกันใครทุกกรณี2ปีนี้คุณจะมีปัญหาอ้วกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับหุ้นส่วนหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับไอ้ต้องระมัดระวังเนี่ยเดี๋ยวคนเก่ากลับมานิสัยเดิมๆมันกลับมาหรือดูแล้วมันเหมือนจะดีเดี๋ยวโดนขุดคุยประวัติเก่าๆเดี๋ยวผมว่าแจ็คพอตแตกนะครับมีสิทธิ์ยิ่งช่วงปลายปียิ่งระวังให้หนักเพราะดาวราหูเนี่ยคือดาวเรื่องของคู่ครองคนรักคุณโดยตรงเขาเล่นทะลึ่งบ้องเขาย้ายไปสู่มุมมรณะโอ้โหเสาที่เป็นเจ้าเรือนอริก็มาเล็งดวงชะตาเป็นปินทุบาทดวงแตกเดี๋ยวพอราหูเนี่ยก็ย้ายเข้ามาสู่มุมมรณะตั้งแต่17ตุลาโอ้ผมว่าจุดนี้เนี่ยระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องของความรักการค้ำประกันหุ้นส่วนสัญญาเนี่ยลงนามให้สัตยาบันอะไรก็ตามต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นผมว่ามีปัญหานิดหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องระวังเรียกว่าเตือนก่อนเลยเพราะเดี๋ยวตอนแรกดาวเดินดีผมว่าคุณไม่เห็นผลอะไรแต่พอช่วงปลายปีเสาร์มาอยู่แล้วตั้งแต่มีนาเดี๋ยวพอตุลานะครับราหูย้ายด้วยโอ้โหเดี๋ยวผมว่าคุณต้องเกิดนะครับเรื่องราวต่างๆนี่ยังไม่นับประกอบกับนะครับ20เมษากับ14ตุลาจะมีสุริยุปราคาแล้วแถม5พฤษภากับ28ตุลาเกิดจันทรุปราคาอีกเรียกว่าการเกิดสุริยุปราคาแต่ละครั้งดาวอาทิตย์คือตัวคุณถูกคืนกินทุกทีผมว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มันจะมากระทบคุณด้วยดังนั้นก็ควรระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไม่ใช่ไปตามนะครับตามคนรักจนเกินไปเฝ้าหึงหวงจนเกินงามผมว่ามันก็ไม่ดีหรือในขณะเดียวกันจะปล่อยปละละเลยไม่สนอกสนใจกันผมว่ามันก็ไม่ได้นะครับอันนี้มันจะเป็นแบบหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่งก็คือไอ้ตัวคนเก่าๆมันเลิกลากันหมดแต่มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณดูแล้วตุ๊บปัดตุ๊บเป๋หรือว่าออกนอกลู่นอกทางแวะไปเวียนมาจุดนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวของดาวนะครับปุตตะซึ่งแปลว่าบุตรหรือบริวารเขาอยู่มุมสุภะนะครับหรือสำเร็จใครที่อยากมีลูกรอบนี้ลูกมาใครที่อยากมีหลานรอบนี้ได้อุ้มหลานแต่ถ้าใครไม่พร้อมรอบนี้ก็ต้องอุ้มจนได้นะครับต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึงส่วนใหญ่ดาวเสาร์มะเร็งดาวคู่มรณะแล้วดาวลูกมาสัมพันธ์แบบนี้นะครับเผลอๆเดี๋ยวคุณก็มีลูกไม่คาดคิดต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าใครจะแต่งงานนะครับอยากมีลูกอยู่แล้วผมว่าเป็นไปในจอทิศทางที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถพยากรณ์ได้หรือดาวพฤหัสซึ่งเป็นเรื่องลูกไปอยู่มุมสุภะแปลว่า ลูกนะครับไปเรียนต่อต่างประเทศ ลูกไปเรียนต่อต่างจังหวัด ลูกไปเรียนในสถานที่ที่ดีขึ้นเจริญงอกงามขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ มันถ่ายได้2มุม หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะอาจารย์มันมีแง่มุมแบบนี้ด้วยเหรอโหราศาสตร์นะครับต้องใช้ระยะเวลาประสบการณ์นะครับค่อนข้างจะยาวนาน ส่วนตัวผมเนี่ยก็15 ปีรวมณวันนี้ที่อัดคลิปอยู่ด้วยนะครับแต่ส่วนที่ผมไปร่ำเรียนกับอาจารย์แต่ละท่านมาเนี่ยก็เรียกว่าล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือระดับชั้นครูบรมครูบรมอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอนวิชาให้ผมมา ผมก็รู้แล้วแต่เอาเคล็ดลับทั้งหมดนี้นะครับมาทำเป็นคลิปแล้วก็สอนออนไลน์นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีพื้นฐานแล้วอยากเรียนนะครับก็เดี๋ยวทีมงานขึ้นข้างล่างให้ตรงข้างล่างนะครับจุดนี้เนี่ยก็เรียกว่าคุณก็จะได้รับความรู้นะครับหรือศัพท์แสงทางโหราศาสตร์ต่างๆเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับเวลาฟังผมพยากรณ์หรืออาจารย์ท่านอื่นๆคุณก็จะได้ตามท่านได้ทันนะครับรวมไปถึงท่านใดที่มีพื้นฐานแล้วนะครับก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่พอคุณได้ฟังเคล็ดลับเพิ่มมันก็เหมือนคุณต่อยอดนะครับหรือเหมือนคุณได้เคล็ดลับต่างๆที่ใช้เวลาระดับแต่ละท่านนะครับบรมาจารย์บรมครูโหรบรมาจารย์ต่างๆที่ถ่ายทอดให้ผมผมก็นำประสบการณ์ส่วนตัวมาถ่ายทอดเพิ่มเข้าไปอีกในหลักสูตรออนไลน์นี้เรียกว่าประหยัดเวลาของคุณอย่างน้อยก็หลายปีนะครับต้องมี 20-30 ปีขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าล้วนแล้วแต่เป็นเคล็ดลับที่เราเปิดสอนนะครับเรียกว่าให้แต่เคล็ดลับตัวน้ำเนี่ย ผมว่าคุณไปเอาที่อื่นก็ได้แต่เคล็ดลับ ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับเพราะเราจะเอาเคล็ดลับรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดมาอัดอยู่ในหลักสูตรการสอนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ สำหรับเรื่องงานของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับเมื่อดาวมฤตยูเขาโคจรมาที่เรือนของการงานของคุณคุณมีโอกาสนะครับที่จะตั้งตัวได้นะครับใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอยู่เผลอๆรอบนี้ออกมาเป็นเจ้าของเพราะดาวมฤตยูเขาย้ายทีมีระยะเวลา7ปีนะครับเรียกว่าก็มีโอกาสอยู่หรือใครก็ตามที่เป็นลูกน้องก็อาจจะเลื่อนเป็น CEO ก็ได้ อันนี้อยู่ที่มุมดาวแต่ละท่านว่ามีดาวตั้งรับดีขนาดไหนอันนี้เป็นการพยากรณ์มุมกว้างนะครับประกอบกับในช่วงของวันที่30พฤษภานะครับดาวเรื่องของงานเขาก็เป็นราชาโชคแล้วเขาก็มาต่อวันที่30นะครับมิถุนาก็มาทับดวงชะตาของท่านผมว่าไอ้30มิถุนาเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานก็คงจะดีอยู่แต่ว่าสำหรับใครที่เพิ่งตั้งตัวก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวเขาเดินโคจรพักมนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังมันจะงงงวยแล้วก็อยู่แบบนี้นะครับไปจนถึงวันที่27สิงหาพอเขาเดินถอยหลังเข้าสู่มุมวินาศเดี๋ยวก็เหนื่อยใหม่อีกก็อดทนนิดนึงนะครับแล้วก็รอวันที่28กันยาให้เขาเดินมาหาคุณอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันค่อนข้างจะดีขึ้นแต่ก็นะครับค่อยๆตั้งตัวหรือว่าเซตระบบไปเสร็จแล้วจะไปลงตัวอีกทีหนึ่งก็ช่วงนู่นเลยครับ3พฤศจิกเพราะดาวเขาก็เดินหน้าปกติเป็นจังหวะไปจนถึงปลายปีแล้วนะครับแต่ว่า จุดหนึ่งก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองปากท้องอันนี้ต้องดูนิดหนึ่ง23 กรกฎาคมนะครับจนถึง28 กันยาเนี่ยดาวเรื่องของเงินเงินทองทองของท่านเขาอยู่ที่ราศีสิงห์อันนี้ถือว่าเรื่องของเงินทองเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีถึงแม้เขาจะเดินเซไปเซมาเหมือนคนเมาอยู่บ้างนะครับเดินเขาเรียกพักบนเสยคือเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเรียกว่าโซซัดโซเซเหมือนคนเมาเดินเป๋ไปเป๋มาแต่ก็ยังถือว่ายังทับลัคนาของท่านอยู่การเจรจาเป็นลาภผลแก่ท่านนะครับช่วงนี้ถือว่าการงานก็ราชาโชคดาวพระพุธเรื่องการเงินก็ราชาโชคเผลอๆออกมาได้งานมีคนสนับสนุนส่งเสริมคุณเข้าไปอีกนะครับดาวพฤหัสก็ถือว่าอยู่มุมสุภะก็เจริญงอกงามไพบูลย์เข้าไปอีกจะไปเสียก็แค่เรื่องคู่อยู่อย่างเดียวอันนี้ก็คือจุดที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ ในปี 2566 ครับ